ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการผูกบัญชีธนาคารของเรานะครับเข้ากับ Paypal นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราทำการสมัคร Paypal นะครับผมแล้วก็ วิธีการ การเชื่อมบัญชีเนี่ยเข้ากับ Paypal เนี่ยต้องทำไงนะครับผม เดี๋ยวจะมาสอนกันเลยวันนี้นะครับผม ขั้นแรกครับให้เราไปที่หน้าของ Paypal แบบนี้นะครับผมและคลิกไปที่ เนี่ยฮะ ยืนยันตัวตนนะครับผมก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ครับผมก็จะเจอกับหน้า แบบนี้นะครับก็คือ เลือกวิธีการยืนยันข้อมูลการเงินของคุณนะครับ มีอยู่สอง สองทางเลือกนะครับคือทางแรกทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยยืนยันด้วยบัญชีธนาคารนะครับอันที่สองเนี่ยยืนยันด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับผม อ่าผมผมขอแนะนำอันแรกเลยนะครับผมเขาก็แนะนำอยู่แล้วนะครับผมและคลิกไปที่เริ่มกันเลยนะครับ ครับผมจากนั้นก็จะเจอกับหน้าแบบนี้นะครับผมอ่า อันนี้เป็นการเพิ่มบัญชีธนาคารนะฮะ ก็ ให้เราเพิ่มรายละเอียดนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นชื่อของอ่าเจ้าของบัญชีนะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็ให้เลือกให้ครบนะครับกรอกฟิลให้ครบเลยนะครับผม นะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมจากนั้นครับคลิกดำเนินการต่อไปครับผม อ่า ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่ Paypal นะครับจะทำการ อ่า ยังไงล่ะ เขาจะฝากเงิน ในบัญชีของเรานะครับผมเป็นจำนวนเงินอ่าสองบัญชีด้วยกันนะครับ ก็เขาจะฝากไม่ได้ฝากวันเดียวนะต้องรอประมาณเจ็ดวันนะครับต้องรอประมาณเจ็ดวันกันเลยทีเดียวถึงจะอ่าทราบจำนวนเงินที่เขาฝากมายังบัญชีธนาคารของเรานะครับผม อ่า พอหลังจากเจ็ดวันครับ ให้เราไปดูที่ ธนาคารของเรานะครับผม เป็น internet banking ก็ได้หรือจะเอาสมุดไปปรับก็ได้นะครับผม เนี่ยฮะ ก็สังเกตเลยนะครับปึ๊บ นะฮะ วันที่ยี่สิบสามเนี่ยมิถุนายนห้าเก้าเนี่ยโอนเงินผ่านสมาร์ท น่าจะเป็นระบบของของ Paypal นะครับผมไม่แน่ใจนะเป็นจำนวนเงิน ศูนย์จุด สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดเก้า เนี่ยฮะเป็นสองจำนวนเงินส่วน ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยไม่ใช่นะครับเป็นเป็นดอกเบี้ยรับนะครับผม อ่าก็ให้เราอ่านำจำนวนเงินสองจำนวนเนี้ยไปกรอกลงในช่องนะครับ อ่า ก็ให้เราไปที่หน้าของ Paypal อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและเลือกไปที่ยืนยันตัวตน นะครับ พอยืนยันตัวตนแล้วเนี่ย พอคลิกยืนยันตัวตนเนี่ย ก็จะเจอกับหน้ายืนยันตัวตนนะครับ แบบนี้ก็ให้เราคลิกเข้าไปที่ยืนยันบัญชีธนาคารนะครับผม ปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับผม เป็นหน้าที่เราต้องกรอกนะครับ อ่า กรอกจำนวนเงินที่เขาฝากมาในบัญชีของเราเป็นจำนวนเงิน สองจำนวนนะครับผม ก็ให้กรอกให้ครบนะครับ นะฮะ แบบนี้นะครับ และคลิกที่ยืนยันนะครับผม อ่า นะครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม อืม เนี่ยฮะ ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ จะนำไปใช้ทำธุรกิจหรือ ทำอะไรที่เกี่ยวกับการเงินก็สามารถทำได้แล้วนะครับผม เนี่ยฮะ เห็นว่ายืนยันตัวตนแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ อ่า ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าใครมีปัญหาก็ อ่า สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผม อ่า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ